วัดป่าบ้านบาก ตั้งอยู่ที่ดงพระคเนศ เป็นวัดชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่โบราณ สันนิษฐานว่า เมื่อคราวกองกำลังฐานทัพค่ายบ้านดอนมดแดง ของเจ้าพะวอเจ้าเมืองอุบลราชธานีในอดีต เป็นสถานที่ได้ขุดพบหลวงพ่อเงิน พระชัยหลังช้างณวัดแห่งนี้ วัดป่าพระพิฆเนศ ตั้งอยู่บริเวณบ้านปากน้ำบุงสะพัง ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เดิมเป็นวัดร้างอยู่กลางป่าใหญ่ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล ถัดจากบริเวณวัด มีหนองน้ำใหญ่ชาวบ้านเรียกหนองวัด เมื่อครั้งเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปีกุล พุทธศักราช 2319 ชาวบ้านได้อพยพหนีขึ้นไปอยู่ที่สูง พร้อมกับสร้างวัดแห่งใหม่ประจำหมู่บ้านขึ้น วัดแห่งนี้จึงถูกปล่อยทิ้งร้างไปตามกาลเวลา กลายเป็นป่ารกรื้อ ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมด ในที่สุด ก็ไม่มีชาวบ้านคนใดเข้าไปในบริเวณวัดแห่งนี้อีก วัดป่าแห่งนี้ได้กลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด ในขณะที่ท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ กำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่อยู่นั้น ท่านก็เริ่มเข้าไปบูรณะวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกว่าวัดป่าพิฆเนศ สืบเนื่องมาจากได้พบพระพิฆเนศหินทราย ได้จากบริเวณดังกล่าว โดยมีความมุ่งหวังว่า จะทำให้วัดแห่งนี้เป็นวัดสำหรับพระธุดงค์ ที่ต้องการความสงบ ซึ่งเดินทางผ่านมาได้ปักกลด พักอาศัย ใน ระยะแรก ท่านตั้งใจจะไม่ให้มีพระสงฆ์อยู่ประจำ เพราะต้องการให้เป็นที่ปลีกวิเวก จนกว่าจะมีชุมชนเกิดขึ้นในบริเวณนี้ ในขณะเดียวกัน ท่านก็มักปลีกตัวออกจากหมู่บ้านมาจำวัดที่วัดป่าแห่งนี้ จนเกิดความอบอุ่นใจแก่ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์เล่าถึงสภาพวัดร้างแห่งนี้ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปบูรณะว่า ป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่ของฝูงลิงจำนวนมาก มีคนเคยตามฝูงลิงพลัดหลงเข้ามาในป่าแห่งนี้ แต่ก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ภายหลังได้มีการขุดพบพระพิฆเนศหินทราย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ในบริเวณวัดร้างแห่งนี้ ข่าวคราวการขุดพระพิฆเนศได้จากวัดร้างแห่งนี้ แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ในสมัยนั้น สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติสโส เป็นพระผู้ใหญ่ที่บัญชาการคณะสงฆ์ทางอีสาน เมื่อทราบข่าว ท่านจึงได้เดินทางจากกรุงเทพมหานคร มาพบชาวบ้าน และได้ขอพระพิฆเนศไปโดยได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดสุปัตนาราม ต่อมา ท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ จึงเข้าไปบูรณะขึ้นเป็นวัดป่าประจำหมู่บ้าน ท่ามกลางความหวาดหวั่นของชาวบ้าน เกรงจะเกิดอันตรายจากสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ เมื่อได้บูรณะวัดเรียบร้อยแล้ว ท่านจึงให้ช่างปั้นรูปเหมือนพระพิฆเนศขึ้นไว้ภายในวัด เชิงสัญลักษณ์ความเป็นมา และเพื่อเป็นการเตือนสติว่า วัดป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ขุดพบโบราณวัตถุ ที่มีความสำคัญยิ่งต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ของชาติ และในปีพุทธศักราช 2549 ยังมีรายงานการขุดพบ โค อุสุภราชหินทราย ซึ่งเป็นวัวพาหนะของพระอิศวร ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ อายุในราวพุทธศตวรรษที่ 15-16 ที่บริเวณข้างวัดป่าพระพิฆเนศไปทางทิศตะวันออก ปัจจุบันเป็นพื้นที่ชาวบ้านรอบวัด และได้มีการขายทอดตลาดไปยังนักเล่นของเก่าในจังหวัดอุบลราชธานี การขุดพบพระพิฆเนศหินทราย และโคอุสุภราชหินทราย ซึ่งเป็นวัวพาหนะของพระอิศวร ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ที่บริเวณวัดร้างแห่งนี้ การ พบวัตถุโบราณของศาสนาพราหมณ์ณวัดป่าแห่งนี้ เป็นหลักฐานทำให้เชื่อแน่ได้ว่า สถานที่แห่งนี้จะเป็นชุมชนโบราณ และเป็นสถานที่ทางศาสนาพราหมณ์ในยุคเจนระบกเจนระน้ำ และมีอิทธิพลสืบต่อมาจนถึงเขมรยุคเมืองพระนคร ต่อมาเมื่อพระพุทธศาสนาแบบธราวดีแผ่อิทธิพลจากภาคกลางเข้ามา และได้รับความนิยมจากประชาชนมากขึ้นตามลำดับ พร้อมกับเขมรยุคเมืองพระนครเสื่อมอำนาจลง และสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นวัดในพระพุทธศาสนา มีความเจริญรุ่งเรืองและความเสื่อมสลับกันไป จนถึงการอพยพเข้ามาของประชาชนจากนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน ซึ่งมีเจ้าพระวอและท้าวคำผงผู้เป็นบุตรเจ้าพระตา เป็นผู้นำวัดแห่งนี้จึงได้รับการบูรณะขึ้นอีกครั้ง โดยกองทัพของเจ้าพระวอ เมื่อมีการขุดพบหลวงพ่อเงินศิลปะเชียงแสนล้านช้างในบริเวณวัดแห่งนี้ ทำให้นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า วัดแห่งนี้ มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการตั้งค่ายบ้านดอนมดแดงของเจ้าพะวอ เมื่อครั้งนี้ทัพเวียงจันทร์ ก่อนยอมขึ้นเป็นข้าขอบคันธสีมาสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี และสถาปนาค่ายบ้านดอนมดแดงขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัย ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ จากหลักฐานที่เด่นชัดคือ ณ วัดป่าพระพิฆเนศแห่งนี้ เป็นสถานที่ได้ขุดพบหลวงพ่อเงิน พระชัยหลังช้าง ณ ปัจจุบัน หลวงพ่อเงินได้อัญเชิญณวิหารหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินเป็นที่กราบไหว้และเคารพบูชาทั่วสารทิศ ณ วัดบ้านปากน้ำ และมีประเพณีแห่หลวงพ่อเงินทุกๆปีในอดีต เนื่องจากวัดแห่งนี้อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล ประชาชนซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ตามที่ราบ ลำน้ำมูล และบุงสะพัง ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ ต่อมาคงถูกปล่อยทิ้งให้ร้างเมื่อคราวเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี พุทธศักราช 2319 ถึง พุทธศักราช 2320 จนเจ้าคุณท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ เข้ามาพัฒนาในปีพุทธศักราช 2517 พร้อมกับนำความเจริญก้าวหน้าเข้ามาสู่หาดทรายปากบุ่งสะพังแห่งนี้อีกครั้ง จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมของจังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน นั่นคือ หาดบุ่งสะพังที่มีชื่อเสียงแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำมูล ติดธรรมชาติ และยังมีเจดีย์บุ่งสะพัง เจดีย์สีทองอร่าม สวยงามคู่แม่น้ำมูล และบุ่งสะพัง ณ ปัจจุบันพระอาจารย์มหาไพฑูรย์ ชุติณทโร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านบาก ดงพระพิฆเนศ และไม่ได้มาจำวัดที่นี่ และระหว่างนี้ ไม่มีพระเณรมาจำวัดแต่อย่างใดเลย